สวัสดีครับพ่อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ บรรยากาศ ก่อนสิเที่ยงนะครับ เราก็สิมาเบิ่งผัง แต่งอยู่แต่งกินนะครับไปถา พวกยานะครับยาขาวยาเตี้ยยาแดงญี่ปุ่นละ ยาโจะกับมาดเอาน้องให้ ทั้งผางกันยังกินครับเนี่ย
สิแกงหน่อไม้ตำมักถั่วตำมัก
โอ
หุ่ง้ กับปิ้งลูกชิ้น
ยาโจะกับมา สวัสดีครับ
หวัดดีจ้า
เอาสั้นว่าทำไม อยากได้อีกแล้ว
อยากได้อีกแล้ว
นั่นอยากได้
เห็นกล้องเห็นบ่เห็นกล้องเห็นกล้องบ่ได้เลย
เห็นกล้องโอ้ เอาจับเอาลูกจับเอา
กล้องไม่หยัง
แม่เรียนตังเกียงน้ำไม่บ่
แม่น
ก็ยัง
สิแกงหน่อไม้แล้วสิตำบักหุ่งตำบักถั่วนำ
อืม ตำทั่วนะครับ
เครื่องเตรียมไว้แล้ว
นี่ เตรียมเครื่องไว้นะครับ ถ้ากินเท่ากับไร
แม่นมีปิ้งไก่อีก
ปิ้งไก่ ผมขอไปซื้อปิ้งไก่เมื่อกี้นะครับ
อ้าวถั่วนี่เนาะเป็นตาแซ่บเนาะ
อืม แม่น
มะถั่วอันเขาเจ้าเอิ้นมะถั่วปีเด้อยู่บ้าน
ถ้าปีหน้า หน้าแดง
ไอชิตำ
ไปตำเนาะ
หน่อไม้ย่าแดงเราซื้อมา
น้ำไม่ไรเนาะจืดไปละ
แม่น ใกล้สิจืดแล้วล่ะต้มน้ำอันนี้แห้งแล้วก็แกงละ
อืม
ก็เอาตะบ้องมันเห็นปะ
ฮะ
มีตะบ้องมัน
คักบ่
แซ่บบ้องมันนะ
บ่
ถ้าได้น้องไปหาน้องแกงเอาตะบ้องมันเพราะว่า ยามนี้มันก็เป็นยามหน่อไม้มันจะเบิดแล้ว
อืม เอา ไอ้สิลงไปเกี่ยวของน้ำมูลนะให้
โอเค
น้องผาง จัดการเลย
โอเค
ให้น้องผางเป็นมือกลองแล้วไทยเยอะฟังเลย
โอเค
สิลงไป ใส่มวนครับตอนนี้ก็ ประมาณหาโมงนะครับต้องแต่งดูแต่งกินไปท่า พวกแม่เพิ่น ห้าโมง
ห้าโมงสี่นาทีแล้วยังอีกบ่บ่เกินชั่วโมง
ไป ไปไอ้ไปซอยเพิ่นกันเด้อ
ได้ขึ้นมากินข้าวโอเค
ให้น้องผาง ลุย
<laughs> น้องผางก็เฮ็ดกินท่าย่าท่าเขา ปู่ บ่ได้เกี่ยวเพราะว่ายากลูกยากนกซันว่า ก็เลยเฮ็ดกินท่า ตอนนี้น้องผางก็เตรียม ของสิเฮ็ดแนวกินก็แล้วแล้ว ยังแต่เฮ็ด บักหุ่งกับหวานแล้วแล้ว อันนี้จะเป็นข้าวเบื่อ ตอนนี้น้องผางก็แกงเอาไว้ แล้วแล้ว ก็สิเกียม ตำบักหุ่ง <laughs> ย่าโจ้ก็เอาลุกให้ เกียมตำบักหุ่ง
ตำบักหุ่งครับวันนี้ นี่ ใส่ยาเขาก็จะขึ้นมาแล้วใส่ยังนี่ล่ะ
น้ำตาล
น้ำตาลปี๊บบ่
แม่น
โอ้ กับของมียังแน่มื้อเนี่ย
มีแกงหน่อไม้ มีตำบักหุ่ง มีต้มยำปลา มีทอดลูกชิ้น มีปิ้งไก่
นี่ พูด ผู้ช่วยเชฟยาโจะเด้อ นี่พี่น้องเป็นตะกินตะกิน สวยสวยพ่อๆกับออกข้างหน้าเนี่ยเตียเนาะ
เก็บไว้ได้
อ่ะ ไปนะ เต็มเลยครับพี่น้อง ครอบครัวอบอุ่น อุ่นจนห้อนหมดละ
อยู่น้ำยายจุ
เชียงหน้าก็น้อยน้อยดอก คนหลาย
ไม่ใช่เนี่ยพันไหนมาไม่ตรา
ที่ใหญ่เราไปครับดิ
ยายแดงเขาเนี่ยยายแดงก็แรงมา
อ่ะ
มันนี่ซื้อน้ำแข็งมานำบ่ลูก
บอสจะไปซื้อเอาไปสัมผัสได้ขาวเนี่ยนะ
ยายขาวรู้สึกจังใดมาเกี่ยวเขา
เมียตัวน้อง
ใจ happy บ่อากาศ
แฮปปี้แต่ว่าของเมียเมีย
แล้วเก็บฟีดยาขาวสวยขึ้นมาเนอะ
ยายขาวสวยขึ้นมาเอฟ
บ่ละ
ซี
ปีไก่ก็ปีนี้เขา
มึงก็ไปทางฝุ่นเดี๋ยวมาไกลกู
สวยสวยคือเอาอะละ
แต่ยัยเสียหุ่นยัยฝุ่นยัยยาวไปเนาะ
ปีนี้ก็
เที่ยวกันหนางามๆมาดู บ่ พากันญาติกล้องเบิด
โอ้
ไปไกลๆบ๊ายบา
อะเจอดิ
ย
อะเจอดิ
บ๊ายบาย
เจอดิก็เจอดิเจอดิ
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าแล้ว
นอนอยู่ที่ละ
สวัสดีจ้า
มีความว่า
สวัสดีจ้า
แล้วย่าพยายามเบ็ดบ่
กดมองได้ปะ
วันนั้นย่าชุดเจิงด้วยนะ
เอามากดกดตัวสีแดงบ่มาดกดหน่อย
เดี๋ยว อ้าแต่ย่าได้อีกแล้วบุญนะ
ป้าก็ได้ปากคอ
เออ นี่ ฮะ ไปบ่พ่อบ่
แต่ว่าสวัสดีที่บ่พ่อเอามานำยาย
เดี๋ยวค่อยสิไปเอาดอก
ไม่ยัง ยายจิ๋วบ่ไปเอาเถียงหน้าเจ้า
เดี๋ยวค่อยสิไปเอาดอก
พี่ก็อยู่ในตู้เย็นเย็ดเตียนเด้
ไม่ใช่ตา
ยังไงเมียบ่
บ่เมียแล้ว
อ่ะ
บ่ได้เกี่ยวเขาบ่เมีย
นี่ ดารานั่น
บ่เมียดอก
มากินเขาเนาะมากินเขาเนาะ
เสียหญ้าซื่อ
เราเราไปยื้อใช้เปลี่ยนหมองกันเด้พี่น้อง งาเฒ่า แบบทิพย์ก็ปีละ
ๆวันแล้วอยู่หั่น
วันน่ะ ปาดเนี่ยเรามักตัวหญ้าเฒ่านี่ แกงหน่อไม้พี่น้อง
เอาลงไปพุ่นอีกแต่นั้นก็ได้ลูก
เอาสารเขาก็บอกไปฝุ่นว่า
อาหารว่างๆอาหารบ้านๆเขาเลย ในในปูย่าได้ในปูย่าได้ปลาอีกแล้วที
พูดมึงนึกว่าได้อีกสามโตคนน่ะ
เป้า ปาดเถอะไข่บักตามึงไปเนี่ย
บ่ ได้วันสามโต
อืม ปวดเนาะ พี่น้องดู
นี่นี่ก็เขาโอสาดพื้นนึง
ครับมาเลยพี่น้องกินเขา
เอาเอาปูด้านหลังน้ำแยกขาวหมูก็ได้ พูด
มาน่ะ
เอาไปแยกขาวให้แดงเลย
งุนอุ้ยปุ้ยยังมันยังคนน่ะ โอ้น่ะย่าเฒ่า
เอาเอานี่กินไข่เหลี่ยมนี่แดงเอา
โอ้ยบ่
กินบ่ได้เลย
ไข่เราบ่กินได้พวกข่อยกินไข่เรา
เอาเจ้าพวกมากินกัน
เขาบ่อยากกินเราบ่มานี่แม่
แกงหน่อไม้
อยากจะกินเอาไหนไข่
อยากบ่อยาก
เอาพูดพูด
กิน
บอก
มาเด้อพี่น้องกินเขาได้ละย่าเจ้าคือบ่กิน
ที่ขอท่านอยู่ โอ้ยแม่ บ่บ่ยายตาบ่
ต้มปลาลง
เอาคนสวยเนาะ เอาลุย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 
ไปย่าเถาเวลาจะเอาอีกก็สวยนึง
เอาเยอะตัวเยอะตัว
สวยนึง กินเดียวกันว่าขึ้นมันเข็ดกินจะล่าง
เขาว่าเอิ้นกินเขาเอิ้นว่ากินเขาโท
โอ้ย
เอาให้ย่าพุดรถมาใกล้เนี่ย จัดไป เอากิน เอา มา
ไอ้สว่างกันเลยค่ะ
เดี๋ยวไปสว่าง
อ้าวคือนั่งกินหยังล่ะ
เผ็ด
ท่านอยากใหญ่
แม่งแต่ไม่มีตำปูท่านอยาก
นี่กันอยาก
ตุ้มปลาแซ่บ
มันเมียซื้อว่าท่านอยากว่ะ
หลังจากกินเขาแล้ว เขาก็ลงเกี่ยวเขานะครับ มี ประชากรเพิ่มอีกหนึ่งคนน้องปุ๋ยนะครับ ลูกสะใภ้ยาขาวสองสี่หกเจ็ด แปดคน เก้ากับผมนะครับ เขาเกี่ยวให้หนีก่อน เดี๋ยวมืออื่นสีลม ให้นี่ก็จะเป็นข้าวเจ้านะครับพี่น้อง ต้องพางกับญาจุกับเขาในบ้านละ เอาผม ขอตัวไปเกี่ยวเขากันเด้อครับ ให้ติดทั้งหน้าเขาก็เกี่ยวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาบ่โดนนะครับ น่าจะ สามสิบนาทีนะครับพี่น้องคนหลาย เก้าคนนะครับนี่ ลุยให้นี่ต่อ ข้าวเจ้า แม่อยากว่านทีอยู่ <laughs> ข้าวเหนียวนี่ว่านพอดีนะครับแต่ข้าวเจ้านี่อยากว่านทีอยู่ นะครับพี่น้องผมสิพาพี่น้องไป ยามเมืองป่านะครับ หน้าผมใช้ไว้ ยังไม่ติด เราได้หลายตัวอยู่ได้มือ หน้าใช้ไว้ เบิ่งน้ำกันนะครับว่าสิได้บ่ เราได้เป็นสองโลผมบ่ ฮู้โอ้เจ้า ว่าเสียงปลา ติด ยางอ้อมไปทางคุณเหรอครับมาเบิ่ง ใส่ไปใส่เนี่ยผมก็บ่รู้คือกัน ปีกล้วย อย่างอื่นค่อยเอาไปลาบใส่บักหอย น่าจะเครื่องแล้วนะครับพี่น้องเขาเกี่ยวเขา ก็ใส่มันสิบหลังนี่แหละครับ สิบหลังไหนแล้วเอาเบ็ด มาหยักใหม่ คือเห็นเมื่อกี้หลัง คือเห็นเมื่อกี้หลัง เราไปใช้ทางไหนเนี่ย อืมนี่ก็บ่ติด นี่ก็บ่ติดครับพี่น้อง อู้ อู้ ปลาใหญ่เลยครับพี่น้องนึกว่าติดผมตกใจเพิ่นนี่ ไผ่ใหญ่เลยอู้ ปลาอันก็สิลงมาหนองนี่เบิดแล้วครับ เฮาสิเหลือแต่ ให้นี่ให้หนึ่งนะครับสองให้นั่น แล้วแล้วแต่ก็เครื่องแล้วล่ะ ตะกี้เป็นให้เดียวแล้วผมเฮ็ดเป็นสามให้ อยู่ให้หนึ่งเข้าไปเกี่ยวหม่องมันสั้นก่อนนะครับ ถ้าพวก อาเตียเขาไปเกี่ยวหุ่นก่อน ครับเรื่องหุ่นของมันอีกสองให้เข้าเกี่ยว เกี่ยวมันนี่นะครับมันนี่ให้หนึ่งคุณ เกี่ยวขึ้นไปพุ่น บ่ได้ แถวนี้เราใส่บ่ บ่น่าสิใส่นะครับ น้องผางก็ เขาเมียบ้านแล้วนะครับน้องผาง ผางเขาเมียบ้านแล้ว นี่ พร้าว จักสิจับบ่จับพี่น้อง นี่ ไปลุ้นน้ำกัน ไปไกลว่าเปลี่ยนเลย เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งป่า นาโจ้เราก็แบ่งไป ส่วนหนึ่งนะครับ ให้ย่าเฒ่าไปป่นมาสั่น ให้ติด เชียงหน้าก็แล้วแล้ว เนี่ยเขียด ก็ติดดีแล้วเนาะ ไม่ได้หรอกจ้ะ
มันร้อนหมดละ
เออ ขึ้นเห็นเรามาย่ำไหม
น้ำมันร้อนมันร้อน
เออ มันก็เหลืออยู่ซุ่มบ่หล่อน
นี่
นี่ละได้ได้ เอาไว้ใส่
นี่ช่างหมดละ น่าจุ่มไปช่าง
เนี่ยไปเบิ้ง เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ้งครับ อู้เขาเอาไว้นี่เลย เกี่ยวเขาเอากลับนี่ได้ไหม เกี่ยวกับน้ำ เกี่ยวกับมีด นะ พาไปเบิ้ง ไอ้น้อป่า เนี่ยพี่น้องโอ้เปิดได้ปะ เดี๋ยวผมจะเปิดให้เบิ่ง เนี่ย เนี่ยตัว ตัวใหญ่เนี่ยเจ็ดขีดครับ ตัวไหน ก็มีพ่อปน พ่อต้มนะครับ ฮะ งานโจก็ไม่เอา เนี่ยงานโจก็ไม่เอานะครับ ให้เอาไปให้เงี้ยเท่า เก็บของแล้วก็ สิเข้าบ้านนะครับพี่น้อง สิเข้าบ้านแล้วเช็ค มึงของก่อน น้องพังกับ สั้นมากับโซบ้าอยู่บ้านแล้วครับ ขออู้ห้องก็เอาไว้นี่ เอาไว้นี่ล่ะ ดับไฟบ่แม่
ลมหมดทางมันลมพัด
ลมพัดเนาะอันตราย เออ เดี๋ยวจะกลับ เดี๋ยวผมจะเก็บมุงเอาพี่น้อง ผมก็จะกลับบ้านแล้วเก็บมุงก่อน อื่นสู่ไหมครับ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นะครับ ที่ให้การรับชม คลิปวิดีโอจนจบนะครับผิดพลาดประการใดก็ ขอโทษขออภัยเด้อครับ ไปพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย